คนก่อนจะตายในกิเลสไม่มี ถ้าเรามีบุญนะ ถ้าเรามีบุญอยู่แล้วอย่างนี้กิเลสจะเข้าแทรกแซงไม่ได้ เวลานั้นทุกขเวทนามันมาก ใครเข้ามาบอกว่าทรัพย์มีหลังบ้านให้ไปขนทรัพย์มันลุกไม่ไหวก็ไม่เอาแล้วไม่อยากได้ไอ้ตัวไม่อยากได้เนี่ยมันตัวตัดโลภะความโลภใครเข้ามาท้าตีก็ลุกไม่ขึ้นมันสู้เขาไม่ได้ก็ไม่อยากจะไปตีเขาตัดความโกรธ แต่ใครก็บอกคนนั้นสวยคนนี้ดีก็ไม่เอาแล้ว มันจะตายอยู่แล้ว ลงพอเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส เมื่อจิตมันว่างจากกิเลสอาศัยจิตที่เรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ต้องนึกทุกวันนะ หนึ่งเคยให้ทาน สองเคยรักษาศีล สามเคยฟังเทศน์อาจจะย่อให้ก็แล้วกัน นึกถึงภาพไว้ ก็คิดว่าขอบุญบารมีนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าเข้าถึงนิพพานในชาตินี้ต่อท้ายไว้หน่อย เพียงเท่านี้ทุกวัน เนี่ยตอนนั้นนั่นแหละเมื่อจิตมันว่างจากกิเลสขณะที่มีทุกขเวทนามาก จิตความโลภก็ไม่มีความโกรธก็ไม่มีความหลงก็ไม่มีมันว่างเพราะมีทุกขเวทนา ตอนนั้นนิพพานอารมณ์นิพพานจะเข้าสิงใจ แต่ว่าท่านจะตายท่านจะเห็นพระเต็มจักรวาล จะเห็นเทวดาและพรหมเต็มจักรวาล ถ้าเห็นพระอยู่ข้างหน้าทุกคนหวังได้ว่าไปนิพพานแน่นอน